3 สิ่งนะครับที่คุณได้เรียนรู้นะครับเมื่อชีวิตเข้าสู่วิกฤตนะครับใครที่กำลังมีชีวิตนะครับที่เจอวิกฤตต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นวิกฤตทางการเงินนะครับหรือโรคร้ายนะครับหรือกำลังอยู่ในช่วงที่มีปัญหาความสัมพันธ์อย่างรุนแรงครับหลายๆคนก็จะอาจจะเรียกว่า mid life crisis นะครับซึ่งเวลาเกิดเรื่องพวกนี้เนี่ยคนส่วนใหญ่อาจจะแบบว่าเครียดจนไม่รู้จะไปทางไหนกับชีวิตแล้วก็บางทีก็หมดพลังหมดเรี่ยวแรงครับวันนี้ผมจะมาอธิบายว่าจริงๆแล้วจุดที่เป็นวิกฤตที่สุดเป็นจุดที่เป็นของขวัญล้ำค่าที่สุดแล้วก็เราจะมีการเรียนรู้บางอย่างที่สำคัญมากๆนะครับวันนี้ผมจะอธิบายว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรนะครับเพราะว่าก็มาจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับที่เคยผ่านวิกฤตทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเคยป่วยนะครับหรือมีปัญหาความสัมพันธ์หรือไม่ก็เกี่ยวกับปัญหาการเงินนะครับข้อที่1นะครับก็คือว่าเราจะรู้เลยว่าใครกันแน่ที่รักเราจริงนะครับใครกันแน่ที่จริงใจกับเรานะครับช่วงที่เราประสบความสำเร็จมีเงินทองมากมายมีงานมีอำนาจมีสิ่งต่างๆนะครับแบบยิ่งใหญ่นะครับเราจะไม่รู้เลยครับเพราะว่าคนก็จะเข้ามาสวัสดีมาขอบคุณมาอยากคบเป็นเพื่อนด้วยมาอยากชวนกินข้าวด้วยเหมือนหาผลประโยชน์จากเรานะครับโดยที่เราก็ไม่รู้ตกลงใครกันแน่ที่จริงใจเพราะทุกคนก็พูดดีกับเรานะครับแต่พอเราวิกฤตเท่านั้นแหละพอถังแตกไม่มีเงินพอเราเริ่มหมดอำนาจเกษียณลงไปหรือจากเคยมีอำนาจเยอะๆแล้วไม่มีอำนาจณเวลานั้นแหละครับที่เราจะเริ่มเจอคำว่าเพื่อนแท้หรือใครรักเขาจริงเราจะรู้เลยว่าใครที่จะอยู่กับเราในช่วงวิกฤตพอเราไม่มีตังค์สักบาทพอเราจะบากหน้าไปยืมเขาแล้วเราจะรู้เลยว่าเพื่อนคนไหนที่คบได้เพื่อนคนไหนที่คบไม่ได้ซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนก็คงเจอนะครับใครที่ผ่านวิกฤตจะฉลาดกับเรื่องนี้เลยว่ารู้แล้วว่าใครเพื่อนแท้รู้แล้วว่าใครคบได้รู้แล้วว่าใครรักเราจริงครับแล้วสุดท้ายก็เราก็จะเจอนะครับว่าเพื่อนที่รักเราจริงมันก็จะมีไม่กี่คนนะครับแล้วก็คนที่รักเรามากๆก็คือคนในครอบครัวของเราหรือคู่ชีวิตที่เป็นคู่ชีวิตจริงๆครับเขาจะไม่ทิ้งในวันที่เราเจอวิกฤตต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยว่าถ้าเกิดคุณยังสงสัยในความรักวันหนึ่งที่คุณเข้าสู่วิกฤตคุณจะรู้ว่ารักแท้จากคนรอบข้างเป็นไงข้อ2ครับเราจะรู้เลยว่าอะไรที่สำคัญสำหรับเราจริงๆครับคือช่วงที่เราประสบความสำเร็จหรือช่วงที่เราแบบเฟื่องฟูหรือเติบโตเนี่ยเราจะดูไม่ออกครับว่าอะไรมันสำคัญครับเราจะเหมือนว่าอยากจะทำนู่นทำนี่เต็มไปหมดแล้วมีงานมาเสนอให้เรามีโอกาสการลงทุนมาเสนอให้เรามีสิ่งของต่างๆนะครับที่มาเสนอนะครับเพราะนั้นเราก็จะแบบมีเงินมากมายเราก็จะเอาของเหล่านั้นเข้ามาครอบครองมาอะไรเราก็จะเอาเวลาไปเที่ยวบ้างไปทำอะไรต่างๆบ้างแต่พอถึงจุดหนึ่งครับจุดที่มันเกิดวิกฤตชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นป่วยโรคร้ายแรงนะครับจนเดินไม่ได้หรือความเป็นความตายจะมาเยือนหรือมีฐานะทางการเงินที่จำเป็นต้องขายทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเพราะนั้นจุดนั้นจุดที่เราจะรู้ว่าสิ่งสำคัญในชีวิตของเราคืออะไรนะครับจริงๆแล้วเราอาจจะไม่ได้ต้องการ รถหรูๆไม่ต้องการไปเที่ยวไกลๆหรืออะไรก็ตามเราแค่ต้องการร่างกายที่มันเดินได้ปกติหรือเราแค่ต้องการคนรักหรือครอบครัวที่อยู่มองหน้าเราหรือเราต้องการบ้านที่สามารถคุมให้นอนได้ครับซึ่งคนที่ไม่เคยผ่านวิกฤตจะไม่เข้าใจครับเพราะนั้นเขาก็จะมองไม่เห็นว่าอะไรที่สำคัญเพราะสุดท้ายสิ่งสำคัญที่สุดก็คือร่างกายสุขภาพและครอบครัวของเราหรือทักษะบางอย่างที่เราจำเป็นต้องใช้นะครับเพราะนั้นหลายๆคนนะครับบางทีเนี่ยเราไม่รู้ว่าอะไรมันสำคัญก็ต้องดูว่าวันที่เราเกิดวิกฤตเราเหลืออะไรแล้วอะไรที่พาเรารอดอะไรที่พาเราออกไปจากวิกฤตสิ่งนั้นแหละคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับเพราะนั้นอย่าไปกลัวนะครับจุดที่เป็นวิกฤตหลายครั้งเนี่ยคนเรามันจะเจอความฉลาดมันจะเจอสิ่งต่างๆที่ว่าอ๋อฉันรู้แล้วว่าอะไรที่สำคัญอะไรที่เป็นคุณค่าจริงๆสำหรับฉันอะไรที่จะทำให้ฉันมีความสุขนะครับข้อที่3นะครับคือเราจะรู้เลยว่าอะไรที่เราต้องการจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเรามีเงินมีทองเยอะๆเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือเราจะชอบซื้อนู่นซื้อนี่มาติดตัวซื้อรถหลายๆคันซื้อกระเป๋าแบรนด์เนมซื้ออะไรต่างๆนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยพอถึงเวลาที่เป็นวิกฤตเนี่ยจริงๆแล้วพอจุดหนึ่งเราไม่มีตังค์เลยหรือเราไม่มีเพื่อนเลยหรือเราไม่มี connection เลยหรือเราไม่มีอะไรก็ตามเราจะเริ่มรู้เลยว่าสิ่งไหนที่เราต้องการจริงๆคล้ายๆกับว่าเมื่อก่อนเราเคยมีเรือลำใหญ่แล้วเราบรรทุกทุกอย่างเข้าไปในเรือได้แต่จุดหนึ่งอ่ะเรือของเราเหลือลำกระจึงหนึ่งอ่ะเราจะรู้เลยว่าสิ่งที่จำเป็นสำหรับการเดินทางจริงๆอ่ะคืออะไรเพราะฉะนั้นพอคนที่ผ่านช่วงวิกฤตเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าเขาจะจับจ่ายใช้เงินอย่างระมัดระวังเขาจะรู้ว่าเฮ้ยสิ่งที่ต้องการจริงๆคืออะไรอะไรที่ไม่ต้องการเขาก็จะสามารถปฏิเสธได้เพราะฉะนั้นคนที่ผ่านช่วงวิกฤตได้เนี่ยเขาจะเหมือนว่าเรียนรู้ที่จะปฏิเสธสิ่งที่ไม่ใช่ออกไปแล้วก็เขาจะรู้ว่าอะไรที่มันต้องการจริงๆงานไหนที่เขาอยากทำจริงๆบางคนเนี่ยเจอช่วงวิกฤตเข้าไปเนี่ยจากที่แบบว่าทำธุรกิจไม่รู้กี่อย่างสุดท้ายกลับมาอยู่บ้านทำเกษตรกรรมหรือกลับมาอยู่กับครอบครัวหรือได้เจอเป้าหมายชีวิตเจอธุรกิจที่ต้องการหรือเจอบางสิ่งที่มันสำคัญจริงๆที่ต้องการจริงๆนะครับเพราะนั้นขอให้รู้ไว้เลยว่าณจุดหนึ่งนะครับหลายคนนะครับที่เจอวิกฤตหรือ Midlife Crisis เนี่ยมันคือจุดเปลี่ยนนะครับที่เราจะไปเจอตัวตนที่แท้จริงไปเจอสิ่งที่ต้องการจริงๆเจอสิ่งที่สำคัญจริงๆแล้วก็เจอคนที่รักเราจริงๆนะครับแต่ในระหว่างที่เราจะฝ่าฟันวิกฤตได้จะเป็นอย่างยิ่งนะครับที่เราจะต้องมีกลไกนะครับในการควบคุมอารมณ์นะครับหรือทำให้ตัวเองเนี่ยอยู่ในสภาวะที่นิ่งที่สุดนะครับเพราะนั้นใครนะครับที่กำลังเจอวิกฤตแล้วไม่สามารถควบคุมจิตใจได้ตัวสำคัญที่สุดที่ทำให้เราไม่สามารถผ่านวิกฤตได้คืออารมณ์และจิตใจของเราถ้าเราคุมได้ก็สามารถไปต่อได้ครับแต่ก็ใครที่กำลังมีปัญหาเจอวิกฤตแล้วอยากควบคุมอารมณ์ได้อยากจะใช้การ coaching ปลดล็อกนะครับเพื่อทำให้ตัวเองฝ่าฟันวิกฤตได้ก็เข้ามาคุยกันได้ครับก็คือมีหลายคนนะครับที่เข้ามาเจอวิกฤตชีวิตนะครับเจอเหมือนกับว่าถังแตกแล้วก็ เจอปัญหาความสัมพันธ์แล้วไม่เหลือใคร แล้วก็อยู่ในภาวะซึมเศร้าแล้วไม่สามารถขยับได้ครับ ความเลวร้ายของวิกฤตคือมันทำให้เราไม่กล้าที่จะออกมาทำอะไร กลัวทุกอย่าง กลัวคนวิจารณ์อับอายต่างๆครับ แล้วก็พอเราสามารถปลดล็อกความรู้สึกผิดได้ ปลดล็อกความเศร้าโศกเสียใจได้สิ่งที่เกิดขึ้น คือเราจะเริ่มมองเห็นทางสว่าง แล้วก็เราจะเริ่มทำในสิ่งที่จำเป็นทำในสิ่งที่ต้องการจริงๆนะครับ แล้วก็เราก็จะออกไปจากวิกฤตได้ และในวันที่เราฝ่าฟันวิกฤตได้ เราก็จะเหมือนอัปเกรดไปอีกขั้นหนึ่งแล้วก็สุดท้ายเราจะรู้ว่าเราเกิดมาเพื่ออะไร เรามีคุณค่าอะไรนะครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเพื่อมา coaching ได้ครับ รักและห่วงใยครับ สวัสดีครับ